ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะถึง 2,000 ไลค์ได้แหมขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะครับผมกับวัยรุ่น fruit pls นะฮะในครั้งนี้เราก็เลยจะมาเป็นวัยรุ่น fruit pls กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเรามาอยู่กันที่โลก2นะครับเราก็จะมาเป็นวัยรุ่น fruit pls ที่โลก2ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครให้ผลเราหรือเปล่านะครับผม คือโลก2นะต้องบอกก่อนนะว่าเขา PVP กันเดือดมากๆเลยนะดูจากการที่เขาไอ้นี่สิอันนี้ไม่ใช่รหัสของผมนะเป็นรหัสของเพื่อนของผมนะฮะ แล้วแม่งก็ไม่ซื้อฮาคิสังเกตด้วยคือเอาง่ายๆเชี่ยนี่แม่งไม่รู้วิธีการเล่นอะไรเลยนะครับผมแต่แค่มันเล่นมาได้จนถึงเวล999เอ้ย990มันก็ดีมากพอแล้วนะครับผม แม่งไม่มีฮาคิสังเกตผมก็มองไม่ค่อยรู้นะครับผมว่าคนเขาอยู่ไหนกันบ้างเฮ้ยมีคนกำลัง PVP กันอยู่ด้วยว่ะเราจะเดินฝ่ากลางตรงนี้เลยนะ แบบไม่กลัวนะโอ้ย ตายห่าไปเลย โอเคนะครับผมไปถ้าใครพร้อมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองไปเป็นวัยรุ่น fruit pls กันเลยดีกว่านะฮะ let's go เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP rate 7 เลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate 10 เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน คิดว่าจะมีใครแบบให้ผลเราบ้างไหมเฮ้ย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 บักผลพระเฮ้ยยังทำได้อยู่เหรอวะไหนลองดูซิว่าถ้าสมมติเราพิมพ์ไว้แบบ fruit pls ไปนะครับผมจะมีใครให้ผลเราหรือเปล่านะฮะ fruit please fruit please ขอผลหน่อยได้ไหมครับ fruit please ต้องพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับผมและเดี๋ยวแม่งก็น่าจะแบบว่าโอ้ spam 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 นี่ fruit please fruit please ขอผลหน่อยครับ เอา อะไรวะ ขอผลหน่อยครับแบบเขากำลังสู้กันอยู่กูก็จะมาขอผลแบบดื้อๆเลยอะ What's your level 700 700เวล700เว้ย700มากๆเลยเอ้ยคนเขาอยู่ไหนกันบ้างอีกวะเนี่ยกูไม่มีฮาคิสังเกตอ่ะมองไม่ค่อยเห็นเว้ยถึงแบบว่าถึงตอนนี้มีฮาคิสังเกตแล้วกูคิดว่าถ้าสมมุติกูเอามามองก็น่าจะมองได้น้อยมากๆเอ้ย fruit please ขอผลหน่อยครับขอผลหน่อยครับเฮ้ยนายอย่าเพิ่งไปไม่เราขอผลหน่อยดินายอะไรอะไรอะไร เฮ้ย ขอผลหน่อยครับมีคนในคาเฟ่ป่าวะไม่มีคนอยู่ในคาเฟ่ว่ะ ไม่มีคนกำลัง PVP กันเอ้ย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 อ๋อก็คือคนในนี่นี่ว่ะลองไปดูที่โดฟาหน่อยดีกว่านะถ้ากูใช้ skill นี้คนเขาก็คง ไม่ว่าอะไรหรอกมั้งในโดฟาจะมีคนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องลองดูเท่าหน่อยละซึ่งผมคาดหวังไว้ว่าน่าจะไม่ได้นะครับผมมาที่โลก2น่าจะไม่ได้นะฮะ มีคนหรือเปล่า <laughs> กูลืมไปรหัสเพื่อนกูมันยังไม่นี่ มันยังไม่ได้เปิดประตูโดฟาเลยนะฮะเอ้ยจะมีคนหรือเปล่าเนี่ยถ้ากูไปหาคนที่เขา PVP อยู่เขาก็น่าจะไม่สนใจกูหรอกมั้งเฮ้ยมีคนเฮ้ยขอ combo หน่อย fruit please ขอ combo หน่อยแต่กู fruit please ว่ะ fruit please fruit please ขอผลหน่อยครับผมขอผลหน่อยครับพี่ผมขอผลหน่อย fruit please fruit please <laughs> เป็นคนไทยด้วยนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอย่าทำร้ายเราเราลองขอเขาดีกว่าลองดูดิว่าเขาจะให้เปล่า fruit please นายขอผลหน่อยขอผลหน่อยดินาย เขาจะ PVP กันอ่ะขอผลหน่อยดีครับ ขอผลหน่อยตอบเราหน่อยก็ได้ เราขอผลหน่อยดิเพื่อน เพื่อนเราขอผลหน่อยเพื่อน <laughs> มันจะหนีเราอย่างเดียวเลยว่ะไม่ โอ้เพื่อน เราเพื่อนกันน่ะนายจำสมัยเด็กที่เรานั่งดื่มเป๊ปซี่กันได้ปะข้างบ้านอ่ะข้างบ้านของยายเจี๊ยบอ่ะนายจำเราไม่ได้เหรอนาย fruit please นาย fruit please ขอผลหน่อยนายจะเอาให้แม่งรำคาญเลย นายขอผลหน่อยเราอยากได้ผลเราไม่มีผลดีๆใช้เลยจริงๆนะนะนายนายไปไหน อะไรวะเนี่ย Evin second have a fruit please <laughs> โลก2มีคนขอผลโอเคเดี๋ยวเราทำการย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราลองย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะว้าวแล้วรู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้จะมีคนอยู่กันเยอะมากๆเลยนะฮะว้าวคนนี้อยู่จากโลก3ด้วยเหรอนี่โอ้ยจากโลก3ทั้งนั้นเลยเราต้องแบบว่า fruit please นะครับผมนี่ fruit please ขอผลหน่อยครับ fruit please จะมีใครสนใจกูไหมเนี่ยโอ้ไม่ easy จี้ จี้มี toxic ด้วยอย่างนั้นเลยดิ เฮ้ย แลกผลแต่กูไม่มีผลให้แลกว่ะเจ้ากูไม่มีผลให้แลกเลยโอ้ I don't have food food please <laughs> I don't have food food please เฮ้ยลองไปขอผลข้างนอกหน่อยดีกว่าข้างนอกคาเฟ่มีคนอยู่หรือเปล่านะกูว่าต้องมีคนด่ากูแน่ๆเลยว่ะมันอาจจะต้องมีคนด่ากูแน่ๆเลยจะมีคนด่ากูหรือเปล่านะอ๋อบินขึ้นไม่ได้ แล้ว skill ดาบที่นี่ใช้ได้ป่าวะ ว้าเอาเป็นว่าก็ถือเป็นการปิด PVP ไปด้วยเลยละกันด้วยโอ้ my god มีคนอยู่เต็มคาเฟ่เลยได้เวลา fruit please เอาแม่งเบิ้ลเฉยเลย fruit please ขอผลหน่อยครับ run easy จี้ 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 fruit please โอ้มีคนมีค่าหัวโอ้ค่าหัวยังเยอะเลยขอผลหน่อยครับพี่ผมไม่มีผลใช้แล้วมีแต่คนท้า PVP กันมากู PVP บ้าง มาดิ สวัสดีครับพี่ พี่ครับผมขอผลหน่อยครับพี่เอ้าเมื่อกี้อุตส่าห์เจอคนค่าหัว14ล้านแล้วอยู่ๆเขาก็หายไปผมขอผลหน่อยได้ไหมครับลาดแม่งเลย <laughs> ผมขอผลหน่อยครับพี่ ผมอยากได้ผลครับพี่ โอ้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 อ่ะช่วยช่วยช่วยโอ้ my god พี่ครับผมขอผลหน่อยครับพี่ คือมึงไม่ให้ผลมึงก็ตอบกูหน่อยก็ได้มั้งพี่ ผมอยากได้ผลครับพี่พอดีผมเห็นพี่ฟาร์มพี่อะต้องรวยมากแน่ๆเลยอะพี่ <laughs> เชื่อกูเหมือนเด็กโปกมาก <laughs> เหมือนเด็กโปกจัดอะ แบบอยากได้ผลจังเลยกับปี้ กูอยากได้ผลเล็กๆกับปี้โอ้ยอ๋อเปิดฮาคิก่อนกูก็ว่าอยู่กูตีแม่งไม่ค่อยเข้าเลย นี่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  เฮ้ยกูรัด <laughs> โอ้โหแต่ครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่แม่งทั้งมาขอผลเขาแล้วก็ยังทำตัวแบบโอ้โหขยะจริงๆ <laughs> ไปลาดเขาฟาร์มเลยเขาไม่ให้ผลแล้วเป็นลาดเขานั่นนะเราลองมาสุ่มผลกันหน่อยบ้างดีกว่านะว่าเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรซึ่งกูไม่รู้ว่ารหัสเพื่อนกูมันจะดวงดีหรือเปล่าซึ่งเอาไปตรงๆนะถ้ากูเป็นคนสุ่มน่าจะดวงร้ายแหละน่าจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <gasps> เฮ้ยไอ้เหี้ยดวงดีเฉย ดวงดีเฉยอะน้องนอนเฮ้ย ดวงดีเฉยเราต้องทำการซ่อนผล เก็บผลเข้าไปดีกว่าวู้โอ้ยผลแรกของเพื่อนกูแม่ดีดีค่าหัว15 ล้าน คนเดิมปะวะไม่ใช่ว่ะคนใหม่กูนึกว่าคนเดิมเฮ้ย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 มีคน fruit pls ผมขอผลหน่อยครับพี่ผมอยากได้ผลจังเลยผมขอผลหน่อยได้ไหมครับ อยากได้ผลนะพี่ผมอยากได้ผลน่ะพี่ก็ได้ พี่ชาย trade phoenix อ๋อ trade phoenix อย่างนั้นเหรอนี่ผมอยากได้ผลนะพี่ <laughs> กูชิงตัดหน้าแม่มเลยโอ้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  ผลแม่งเกลือชิบหายเลยมันบนผลสำหรับสาย PVP ทั้งนั้นเลยนะครับผมเมื่อกี้นะไม่นับผลไฟนะครับผมพี่ครับผมอยากได้ phoenix ครับพี่ trade phoenix กับพี่ได้ครับพี่ พี่จะ trade phoenix ใช่ไหมครับพี่กูจะอัปเกรดผลให้เพื่อนของกู อ่ะ trade ไม่ได้เหรอไม่พี่ไม่เอา trade Proud and Magma เฮ้ยพี่ผมขอผลหน่อยได้ไหมครับพี่เสื้อพี่ไม่อย่างเท่อะพี่เสื้อเท่จัดอะพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอ้นี้แหละ 1M foot no แต่กูอยากได้ผลนะ อยากได้ผลฟรี และถ้ากูบอก I need free I need free fruit I need free fruit <laughs> I need free fruit <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะมีคนโลกสองให้กูหรือเปล่าแต่ถ้าให้มานี่กูจะปลาบปลื้มมากเลยเว้ยคือคนโลกสองนะครับผมเขาก็จะเป็นการ trade ผลกันแล้วนะครับผมโลกสองโลกสามนะโลกสองโลกสามเขาจะเป็นการ trade ผลกันเว้ย I need free fruit พี่ครับผมขอผลหน่อยได้ไหมครับพี่อุ้ยผ้าคลุมแบบนี้ผ้าคลุมซูเปอร์แมนนะพี่เท่มากเลยครับพี่ดังนั้นขอผลหน่อยครับพี่เสื้อพี่แม่งก็โคตรเท่ครับพี่ดังนั้นขอผลหน่อยเอ้ยพี่สุดหล่อตรงนั้นน่ะ โอ้พี่ ไม่คิดสนใจผมเลยเหรอพี่มันจะต่อยกูปะวะ อะไรทำอะไรกูไม่ได้ดิ ทำอะไรกูไม่ได้อ่ะ ทำอะไรกูไม่ได้อ่ะต่อยกูดิต่อยกู ต่อยกูเลย fruit pls PVP No I'm noob I give you Buddha if you PVP จริงเหรอ จริงเหรอ Really Really จริงเหรอฮะเอา yes อ่ะได้มา PVP PVP จริงเหรอฮือจริงเหรอพี่อ่ะจัดไปพี่พี่อยาก PVP ขนาดนั้นผมก็จัดให้เลยครับพี่ เอาเลยพี่มาพี่มาโอ้โหโอ้โห มาครับพี่มาเลยครับพี่ว้าเชี่ยกูตายเชี่ยมันไม่มีฮาคิสังเกตอ่ะเพื่อนกูมึงไม่เอาฮาคิสังเกตมาป่ะเพื่อน โอ้เพื่อนมึงไม่ซื้อฮาคิสังเกตวะมึงไม่ซื้อฮาคิสังเกตวะเพื่อนกู รถ PVP เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย PVP เอา อะไรผม PVP กันอยู่พี่โอ้พี่มายุ่งทำไมครับพี่ผมกำลัง PVP กันเพื่อแลกผลพระกันเลยนะครับพี่ สู้ครับพี่สู้เขาครับพี่ชายเดี๋ยวเราลองทำเป็นทวงนะครับผม where Buddha นะฮะแล้วเดี๋ยวแล้ว Buddha มันเขียนไงวะอ๋อกูลืมนะครับผม where Buddha เอ้ยต้อง where my Buddha เออ where my Buddha where my Buddha where my Buddha dude where my Buddha dude สัตว์ <laughs> อะไรของมึงอะไรของมึง <laughs> สัตว์เฉย สัตว์เฉย Buddha you don't kill me โอ้เหี้ยแม่งบิดผลกู ไอ้เหี้ยมันบิดผลกู มันบอกว่ากูฆ่ามันไม่ได้มันเลยไม่ให้จี้ อะไรวะมึงบิดผลกูไม่มึงบอกว่ามึงเท่ากู PVP กับมันมึงจะให้ผลไม่ใช่เหรอเฮ้ยมีคนมีคนเฮ้ยมีคน มีคนสวัสดีครับพี่ พี่ครับผมขอผลหน่อยได้ไหมครับพี่ fruit please พี่ครับผมขอผลหน่อยครับผมอยากได้ผลครับพี่แคนพี่มันเท่มากๆเลยครับพี่เอ้ยพี่ทำไมพี่ต้องทำลายผลเขาด้วยครับพี่ fruit please แล้วเพื่อนกูมาแล้ว stat เป็นอะไรวะเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่าแบบ stat เชี่ยอะไรวะเนี่ย Sorry I don't have money sad เฮ้ยแต่คนนี้เขาเป็นคนที่ตอบกูนะเนี่ย sad sad ผมอยากได้ผลนะครับพี่นี่กูขอทำกลางแบบเขากำลัง PVP กันอยู่เลยนะ fruit pls ทำกลาง PVP แล้วกูก็มาขอผล <laughs> กูแม่งโคตรเท่เลยว่ะ เชี่ยแม่งโคตรเท่อะเขากำลัง PVP กันอยู่นะ โอ้ขอผลถั่วผลได้ไหมครับพี่อย่าได้ผลนะครับพี่อย่าพี่พี่อย่าทำอะไรผมดิพี่ผมแค่มาขอผลเล่นๆครับพี่อะไรพี่พี่กลัวว่าผมจะมาลุมพี่อย่างนั้นเหรอพี่ถ้าพี่จะกลัวนะพี่คำนึงถึงเวลในแบบเวลของผมด้วยนะพี่เฮ้ยเขากำลัง PVP กันอย่างเมามันโอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะอุ้ย combo combo อุ้ย one shot one shot บันนี่ one shot อุ้ย one shot อู้ตายเลยโอ้เอ้ยเกิดการ PVP ฆ่าได้ปุ๊บแล้วหนี เอ้ยโดนด้วยนะพี่มันโดนด้วยนะพี่ครับเดี๋ยวผมช่วยครับพี่ โอ้โดนกูเฉยเลย fruit pls ขอผลหน่อยได้ไหมนายเราอยากได้มากๆเลยเราอยากได้ผลนะนายเรารู้ว่านายอยู่แต่นายไม่ตอบเราเพราะว่านายกำลังถอดผ้าคลุมใส่ผ้าคลุมอยู่นะนายเราขอผ้าคลุมหน่อยเอ้ยขอผล <laughs> ขอผลหน่อย no food โอ้แต่ก็ยังดีนะที่เขาตอบเราอย่างน้อยก็ไม่ปล่อยกูเหงานะเฮ้ยเฮ้ย PVP โอ้โหโอ้โหโอ้การ PVP นายเราขอผลหน่อยดีนาย โว้เนี่ย fruit pls อะ <laughs> ขอทำการที่เขากำลัง PVP กันอยู่นะเป็นการขอที่ตูดมากเฮ้ยโอ้ PVP กับเราเหรอนายได้เลยมาจุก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  โอ้โหโอ้โห มาดิมาPVP PVP อะนายมา โอ้โหไม่โดนไม่โดนเป็นไงกูเปิด god mode กูเป็นแอดมินเองอ่ะกูเป็นแอดมิน จริงๆกูเป็นแอดมินเว้ยกูเปิด god mode อยู่ มึงเลยทำอะไรกูไม่ได้ไงโอ้ ดูนะดูนะ <laughs> เบอร์ โอ้ โอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปในวิดีโอนี้ก่อนละกันนะครับกับการที่เรามาขอผลที่โลก2นะครับผมใครที่อยากให้แบบว่าไปขอผลที่โลก3หรือโลก1อะไรมาครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะและถ้าครบ 2,000 ไลค์เหมือนเดิมครับผมทำเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับผม EP 3นะครับสำหรับในครั้งนี้ก็ไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปละบ๊ายบาย แดนซ์แม่งเลย